สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อความสำคัญของเส้นทาง อาร์ เก้า ต่อเศรษฐกิจไทย มีสมาชิกในกลุ่ม คือกับผมนายวรวิทย์ปัสสา นายนิธิกรกรมทอง นายจักรพันธ์กองการ นายเกิดเกียรติหลวงพล นายสุวิทย์กมลคร นางสาวอนันทพรชิมสุดครับผม ก่อนอื่นต้องมาทำความรู้จักก่อนนะครับว่าเส้นทางเศรษฐกิจสายอาเซียนนี่เป็นยังไง ก็คือ เส้นทางเศรษฐกิจสายอาเซียน หรือว่า จี เอ็ม เอส Economic Corridor หรือระเบียงเศรษฐกิจอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขง คือเส้นทางคมนาคมที่เชื่อมโยงระหว่างเมืองสำคัญใน หก ประเทศ ลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งประกอบด้วยไทย จีน จีนนี่คือมณฑลยูนนานนะครับ เวียดนาม กัมพูชา ลาว และเมียนมา ปัจจัยสำคัญที่ทำให้อนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงถูกยกให้เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ด้านการค้า การลงทุน และการพัฒนาภูมิภาค ได้แก่กำลังซื้ออันมหาศาลของประชากรกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านคน มีพื้นที่รวมกัน สองจุดสาม ล้านตารางกิโลเมตร เทียบได้กับขนาดทวีปยุโรปตะวันตก มีทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์ และมีความได้เปรียบทั้งด้านที่ตั้ง ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคเอเชียใต้ เอเชียตะวันออก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับเส้นทางเศรษฐกิจสายอาเซียนนะครับ แบ่งตามภูมิภาคออกเป็นสามเส้นทางหลัก ได้แก่แนวพื้นที่เศรษฐกิจเหนือใต้ แนวพื้นที่เศรษฐกิจ ตะวันออกถึงตะวันตก แล้วก็อีกสุดท้ายก็คือเศรษฐกิจตอนใต้นะครับ
เส้นทาง อาร์ เก้า เป็นแนวพื้นที่เศรษฐกิจตะวันออกถึงตะวันตกนะครับ โดยเชื่อมโยงระหว่างเวียดนาม ลาว ไทย และพม่า และอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางที่เชื่อมโยงระหว่างทะเลจีนใต้กับทะเลอันดามันนะครับ โดยเป็นเส้นทางที่ครอบคลุม ได้แก่สี่ประเทศนะครับ ที่ได้กล่าวมาข้างต้นได้แก่เวียดนาม ลาว ไทย พม่า โดยเชื่อมโยงพื้นที่ด้านตะวันออกจากเวียดนามผ่านสปป.ลาว ข้ามสะพานแม่น้ำโขงแห่งที่สองครับ ซึ่งจะเป็นเขตจังหวัดมุกดาหารนะครับ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางที่เชื่อมโยงระหว่างทะเลจีนใต้กับอันดามัน โดยมีระยะทางรวมๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ห้าสิบ กิโลเมตรครับ โดยมีจุดเชื่อมโยงเมืองสำคัญต่างๆ ดังนี้ครับ ได้แก่ มะละแมง เมยวดี แม่สอด พิษณุโลก ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และมุกดาหารครับ จนถึง แดนสวรรค์ครับ ประเทศลาวและลาวบาวเวียดนามครับ ซึ่งเส้น ซึ่งเส้นทาง อาร์ เก้า ในสปป.ลาวนะครับ จะผ่านแขวงสะหวันนะเขต เขตนิคมอุตสาหกรรม สวรรค์เซโน และไปสิ้นสุดที่เมืองแดนสวรรค์ ซึ่งเป็นเมืองชายแดนระหว่างสปป.ลาวกับเวียดนาม ระยะทางรวมประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ ระยะลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบ ถนนมีขนาดสองช่องจราจร มีเส้นแบ่งเขตทางชัดเจนและมีไหล่ทาง สามารถใช้ความเร็วได้ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตามนะครับ ในบางช่วงถนนอาจจะเกิดการชำรุดเสียหาย เนื่องจากการที่รถบรรทุกมีน้ำหนักเกินกว่าโครงสร้างถนน ที่จะสามารถรองรับได้ ส่วนช่วงที่อยู่ใกล้กับชายแดนเวียดนาม หรือใกล้ด่านศุลกากรแดนสวรรค์ในสปป.ลาวนะครับ ถนนเป็นทางชันมากขึ้น รถบรรทุกสามารถขับผ่านได้ แต่จะต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนะครับ ซึ่งเส้นทาง อาร์ เก้า ในเวียดนามจะเริ่มจากด่านศุลกากรลาวบาวที่ฝั่งตรงข้ามกับแดนสวรรค์ของสปป.ลาว และไปสิ้นสุดที่เมืองดองฮา ก่อนที่จะเชื่อมโยงกับถนนหมายเลขหนึ่งของเวียดนาม ผ่านลงมาจนสุดปลายที่ดานังและท่าเรือดานัง รวมระยะทางประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร ลักษณะของเส้นทางถนนเป็นสองช่องจราจรครับ ไม่มีไหล่ทาง ผิวทางดี สองข้างทางส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทำเกษตรกรรมนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกในด้านโลจิสติกในเส้นทาง อาร์ เก้า นี้ระหว่างเส้นทาง ไม่พบจุดพักรถบรรทุกนะครับ ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยในช่วงของสปป.ลาวและเวียดนาม มีเฉพาะสถานีน้ำมันตลอดเส้นทาง แต่มีจุดพักรถสำหรับนักท่องเที่ยวที่เมืองพินในสปป.ลาว ซึ่งจุดดังกล่าวเป็นแหล่งชุมชนที่มีร้านอาหารและร้านค้า จุดเปลี่ยนถ่ายสินค้ามีสามจุดหลักได้แก่ จุดเปลี่ยนถ่ายสินค้าในไทย จังหวัดมุกดาหาร จุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้าในสปป.ลาว จังหวัดท่าแขก แขวงสะหวันนะเขต และจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้า แดนสวรรค์ เมืองลาวบาวครับ
ประโยชน์ที่ไทยจะได้รับจากเส้นทางเศรษฐกิจ อาร์ เก้า นะคะ ประโยชน์ด้านการค้าระหว่างประเทศ ปัจจุบันการค้าระหว่างประเทศของไทยกับกลุ่มประเทศ จี เอ็ม เอส เริ่มมีบทบาทสำคัญมากขึ้น โดยเฉพาะการค้าชายแดนผ่านแดน เนื่องจากไทยมีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศ ทำให้มีต้นทุนค่าขนส่งสินค้าต่ำ รวมทั้งตลาดประเทศเพื่อนบ้านยังเป็นแหล่งระบายสินค้าภายในประเทศของไทยได้เป็นอย่างดี ตลอดจนเป็นช่องทางในการจัดหาวัตถุ วัตถุดิบราคาถูกเพื่อป้อนโรงงานภายในประเทศ ทั้งนี้ ในอนาคตหลังการเปิดใช้เส้นทางเศรษฐกิจ จี เอ็ม เอส อย่างเต็มระบบ คาดว่าจะทำให้มูลค่าการค้าระหว่างประเทศและมูลค่าการค้าชายแดนผ่านแดนเติบโตมากขึ้น โดยเฉพาะเส้นทาง อาร์ สาม เอ และ อาร์ เก้า โดยเส้นทาง อาร์ สาม เอ ซึ่งเชื่อมต่อจีน ลาว ไทย จะช่วยส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและการค้าชายแดนผ่านแดน ทั้งเมืองต้นทาง ระหว่างทาง และปลายทาง ทำให้ผู้ประกอบการไทยสามารถส่งสินค้าไปขายยังลาวและจีนผ่านทางเส้นทางดังกล่าวได้เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเมืองคุนหมิงที่ถือเป็นเมืองเศรษฐกิจและตลาดที่สำคัญของจีน ส่วนเส้นทาง อาร์ เก้า ที่เชื่อมโยงเวียดนาม ลาว ไทย พม่า ก็คาดว่าจะช่วยส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศทั้งภายในภูมิภาค จี เอ็ม เอส และประเทศอื่นๆ เนื่องจากเส้นทางนี้จะเป็นการเพิ่มทางเลือกในการเชื่อมต่อเส้นทางการขนส่งจากทะเลอันดามันไปสู่ทะเลจีนใต้ นอกจากนี้เส้นทาง อาร์ เก้า ยังช่วยเพิ่มโอกาสและทางและทางเลือกในการขนส่งสินค้าไปยังภูมิภาคเอเชียตะวันออก เนื่องจากสามารถเลือกส่งสินค้าผ่านทาง อาร์ เก้า เพื่อส่งต่อไปยังท่าท่าเรือดานังของเวียดนาม
ครับประโยชน์ในด้านการลงทุนนะครับผมที่ผ่านมานักลงทุนไทยและจีนได้ให้ความสำคัญในการไปลงทุนในลาวครับกัมพูชาเวียดนามและพม่ามากขึ้นครับผมเนื่องจากมองว่าประเทศเหล่านี้มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรแต่ยังขาดการลงทุนและการพัฒนาทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐานและด้านธุรกิจรวมทั้งเป็นตลาดที่เริ่มเติบโตจึงมีความต้องการสูงแต่ยังขาดอุปทานที่จะป้อนสินค้าและบริการเข้าสู่ตลาด อย่างไรก็ตามนะครับ การลงทุนยังคงมีอุปสรรคจากการขาดการเชื่อมโยงเส้นทางเศรษฐกิจ รวมทั้งขาดการส่งเสริม สนับสนุนและอำนวยความสะดวกในการลงทุน ทั้งนี้หากเส้นทางเศรษฐกิจทั้ง อาร์ สาม เอ และ อาร์ เก้า ได้เปิดดำเนินการอย่างสมบูรณ์ รวมทั้งมีการพัฒนาความร่วมมือด้านการลงทุนภายในอนุภูมิภาค จี เอ็ม เอส อย่างเต็มที่ ก็คาดว่าจะช่วยส่งเสริมให้นักลงทุนไทยสามารถไปลงทุนใน การทำธุรกิจในกลุ่มประเทศ จี เอ็ม เอส ได้มากขึ้น โดยเฉพาะการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน จะเห็นได้จากเส้นทาง อาร์ เก้า ที่รัฐบาลลาวได้เล็งเห็นความสำคัญของการลงทุนจากต่างประเทศ จึงกำหนดให้แขวงสะหวันนะเขตเป็นแขวงที่เจ้าแขวงมีอำนาจในการอนุมัติโครงการลงที่มีมูลค่าไม่เกิน สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐในโครงการที่รัฐบาลส่งเสริม โดยไม่ต้องขอความเห็นชอบจากรัฐบาลกลาง ส่วนในเวียดนามก็ได้มีการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ ลาวบาว เพื่อส่งเสริมให้นักลงทุนต่างชาติเข้าไปลงทุน โดยเริ่มมีนักลงทุนไทยให้ความสนใจไปลงทุนในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มและชิ้นส่วนยานยนต์ ทั้งนี้เส้นทาง อาร์ เก้า มีเขตเศรษฐกิจพิเศษและเขตนิคมอุตสาหกรรมถึง หก แห่ง นอกจากนี้ในส่วนของไทยก็ได้มีโครงการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมมุกดาหาร เพื่อส่งเสริมให้เกิดการลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆครับ
ครับสำหรับประโยชน์ในด้านการท่องเที่ยวนะครับ การท่องเที่ยวในภูมิภาคอินโดจีนกำลังที่เป็นนิยมมากขึ้นนะครับทั้งกลุ่มนักท่องเที่ยวไทยและต่างประเทศนะครับ เนื่องจากสามารถท่องเที่ยวได้ในระบบเชิงนิเวศและระบบเชิงวัฒนธรรมนะครับ อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาการท่องเที่ยวภายในภูมิภาคอินโดจีน ยังคงประสบความสำเร็จด้านปัญหาไม่สะดวกสบายมากนะครับ เนื่องจากยังคงต้องพึ่งพาการเดินทางโดยเครื่องบินนะครับ ขณะที่เดินทางด้วยรถยนต์ข้ามชายแดนในภูมิภาคอินโดจีนยังไม่สะดวก ทั้งในด้านเอกสารพิธีการตรวจคนเข้าเมืองนะครับ และความไม่พร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งนี้หากเส้นทางเศรษฐกิจ จี เอ็ม เอส มีการพัฒนาอย่างสมบูรณ์ คาดว่าจะทำให้การท่องเที่ยวในภูมิภาคอินโดจีนเติบโตไปกว่าเดิมอย่างมาก โดยเฉพาะเส้นทางเศรษฐกิจ อาร์ เก้า ที่จะสร้างความสะดวกสบายและเพิ่มทางเลือกในการเดินทางในการท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศ จี เอ็ม เอส เนื่องจากเป็นเส้นทางทางบกที่ทำนักท่องเที่ยวเดินทางจากไทยไปสู่เวียดนามกลางได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบาย นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางจากมุกดาหารข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองเข้าสู่วรรณเขตของลาวนะครับ ผ่านด่านแดนสวรรณเขตเข้าไปสู่เวียดนาม ได้ที่ด่านลาวปาวและเดินทางต่อไปสู่เมืองดานัง ซึ่งเวียดนามกลางถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ เนื่องจากมีเมืองมรดกของโลกและเมืองเก่าแก่อยู่จำนวนมาก เช่น เมืองเว ฮอยอัน เป็นต้นนะครับ ส่วนการท่องเที่ยวในประเทศลาว นักท่องเที่ยวก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวในลาวใต้ จากสุวรรณเขตมุ่งไปสู่จำปาสักได้ครับ ซึ่งไม่เพียงพอแต่นักท่องเที่ยวไทยเท่านั้นนะครับ ที่สามารถเข้าทำประโยชน์จากเส้นทางนี้ แต่นักท่องเที่ยวต่างประเทศก็สามารถใช้ไทยเป็นศูนย์กลางในการเดินทางเข้าท่องเที่ยวในอนุภาค จี เอ็ม เอส ได้นะครับ เนื่องจากไทยมีความพร้อมกว่าประเทศเพื่อนบ้านในหลายด้าน เช่น การขนส่งที่พัก ศูนย์บริการข้อมูลเป็นต้น ทำให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศน่าจะใช้ไทยเป็นจุดเริ่มต้นในการเตรียมตัวเดินทางต่อไปยังประเทศอื่นในอนุภาคนี้ นอกจากนี้เส้นทาง อาร์ เก้า ยังช่วยให้นักท่องเที่ยวจากประเทศเพื่อนบ้าน สามารถเดินทางเข้าสู่ไทยได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น และส่งผลดีต่อธุรกิจการท่องเที่ยวทั้งการนอกเขตและในเขตนะครับ
ประโยชน์ด้านโลจิสติกส์นะครับ โลจิสติกส์ที่ผ่านมานะครับ การเชื่อมโยงระบบการขนส่งโลจิสติกส์ภายในอนุภูมิภาคนะครับ จี เอ็ม เอส ยังไม่สมบูรณ์มากนัก เนื่องจากยังต้องมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะในเส้นทาง อาร์ เก้า ด้านตะวันตะวันตก ฝั่งของพม่าที่ยังมีอุปสรรคในการพัฒนาการเชื่อมต่อเส้นทางอยู่อีกมาก รวมทั้งข้อตกลงนะครับ ที่ปัจจุบันยังไม่มีผลบังคับใช้มากนัก หากเส้นทางเศรษฐกิจ จี เอ็ม เอส ที่มีการเชื่อมโยงสมบูรณ์ทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐานและกฎระเบียบต่างๆ คาดว่าจะทำให้ระบบโลจิสติกส์ในภูมิภาค จี เอ็ม เอส มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะเส้นทาง อาร์ สาม เอ และ อาร์ เก้า โดยในเส้นทาง อาร์ สาม เอ จะเป็นการช่วยสนับสนุนให้มีการคมนาคมขนส่งระหว่างประเทศเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วมากขึ้น เพิ่มทางเลือกให้กับผู้ประกอบการไทยในการขนส่งและกระจายสินค้าไปยังลาวจีนตอนใต้ จากเดิมที่ต้องขนส่งผ่านแม่น้ำโขงขึ้นไป ซึ่งอาจไม่เหมาะสมกับสินค้าบางประเภท และต้องใช้เวลาในการขนส่งและกระจายสินค้านานกว่าการขนส่งทางบก สำหรับเส้นทาง อาร์ เก้า ถือว่าเป็นเส้นทางที่สำคัญในแนวตะวันออกและตะวันตก เนื่องจากเส้นทางนี้จะเพิ่มทางเลือกให้กับระบบโลจิสติกส์ในอนุภูมิภาค จี เอ็ม เอส จากเดิมที่ต้องใช้เรือขนส่งสินค้าต้องอ้อมผ่านคาบสมุทรมลายู ใช้เวลา สี่ถึงห้า วัน แต่หากใช้เส้นทางทางบก อาร์ เก้า ผ่านเมาะละแมงไปจนถึงดานังใช้เวลาประมาณสองวันทำให้เส้นทาง อาร์ เก้า กลายเป็นสะพานเศรษฐกิจที่สำคัญแห่งหนึ่งรวมทั้งในอนาคตไทยอาจจะได้รับโอกาสในการเป็นศูนย์กระจายสินค้าจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกไปสู่ภูมิภาคเอเชียใต้ได้ นอกจากนี้ในส่วนของความตกลง จี เอ็ม เอส ซี บี ที เอ จะช่วยให้การเคลื่อนย้ายและขนส่งสินค้าสะดวกมากขึ้น เช่น การตรวจสินค้าเพียงครั้งเดียว การลดขั้นตอนการตรวจสินค้า การประสานงานด้านเวลาปฏิบัติงานที่จุดผ่านแดน การจัดหาอุปกรณ์อำนวยความสะดวก เป็นต้น นอกจากนี้เส้นทาง อาร์ สาม เอ และ อาร์ เก้า มีจุดเชื่อมกันที่พิษณุโลกและขอนแก่น จึงเป็นโอกาสที่ดีของไทยในการเชื่อมโยงระบบโลจิสติกส์ทั้งภายในและภายนอกอนุภาค ครับ โดยสรุปเส้นทาง อาร์ เก้า ขึ้นมา โดยมีการสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับ เพื่อขยายการขนส่งและเพิ่มโอกาสในการลงทุนระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งรัฐบาลส่งเสริมให้ภายในประเทศมีการนำเข้าและส่งออกเพื่อลดต้นทุนในการขนส่งนะครับ เพื่อทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศดีขึ้น และยังลดเวลาในการขนส่งสินค้านะครับ จึงส่งผลให้ราคาสินค้าที่นำเข้ามีราคาที่ต่ำลงนะครับ ครับกลุ่มพวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ